สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งเมนูอาหารกินสวย อาหารกินเที่ยง คือให้ช่างเพิ่นมาก่ออิฐก่อปูนอยู่นานี่ล่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็เลยว่าหาแนวอยู่แนวกินเฮาบัดนี้ สิเป็นอีหยังนั่น ไป สิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มา นำแม่ยายจื้นมา ไป รอถ่าอุปกรณ์อยู่พี่น้อง อุปกรณ์เพิ่นสิมาช่วงบ่าย ก็สิบ่ายแก่ๆ ก็สิบ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นละติ ก็เลยว่าหาแนวกินสวยเฮาว่าซั่น ยังบ่ทันได้แล้วดอก เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งกับฉาบแล้วก็ห้องน้ำห้องใน อีกบ่เกิน 2 หรือ 3 มื้อคือสิแล้วอยู่ ไป กับข้าวสิเป็นหยังพี่น้อง ไปเบิ่ง นี่ พุ้นละ หม่องนั่นแหละ ทางมันเลิกพอ แต่ว่าส่วนมากคันหว่านอาหารให้มันสิมาฝั่งพี้หลาย หาแนวใส่สวยพี่น้อง ฮะ แต่ว่าอยู่นี่หว่านเหยื่อแล้วมันบ่ใคร่มาเด้ มันสิอยู่ฝั่งพุ้น แต่ว่าหม่องนี้เลิก ถืกกินเหยื่อจักหน่อยก็มา
สิว่ามาพี้ มาพี้ล่ะ
สิได้บ่พี่น้อง เบิ่งสิโตใหญ่บ่ เพราะว่ามื้อนั้นลูกบ้านลุงก็ได้ปลาสวายเคิ่งโลอยู่ตัวหนึ่ง แหมันน้อย อิหยังบัดนี้ ไก่คือจังอัน แล่นเข้าในอันแล้ว หาทางออกบ่ได้สิ ไป ออกไป ไป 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 อย่าตื่นอย่าท้วง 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 อิหยังอีก บ่กล้าออกข้างนอกเด้บัดนี้ หมาเข้าไปมันก็เป็นจังซั่นตัวบัดนี้ โอ้ย
แม่นแล้วนั่น นี่แต่หมานี่
มา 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 ออกมา หมาเข้าไปกวนมัน มันก็ตื่นตัว อ้าว แหลงน้ำแล้วบาดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี้
เบิ่งดู
เออ มันสิได้บ่ สิได้กินหรือสิได้ว่าจังใด
หรือสิซุ่มทายซุ่มไป
หรือสิเอาซุ่มในโลกนี้ มันสิได้ย้อน มันสิแล้วซัวย้อนหยังพี่น้อง แต่ว่าติดตามชม
หนาวดอก บ่ได้ผ่าไทยมันบ่ มันไม่เอาของฟัง
น้ำเย็นแท้เด้อ
เดี๋ยวว่าท่วมหัวหมดแล้ว
ท่วมแล้วมื้อนี้น้ำเลิกยังวะ จากหั้นขึ้นไปนี่จังเพียงเอิก เพียงแอว เพียงคอ ซูนบ่ มุดแล้วบาดนี้ นั่น
อันนี้คือมุดน้ำ
มุดแล้วบาดนี้พี่น้อง มุดเบิ่งดู มุดปลด มุดปลดปลาคือมุดปลดแห
เอาขึ้นมาได้ เอาขึ้นมาได้ก็คุ้มทั่ว
<laughs>
นี่บ่เป็น
โอ้ย มีแต่หลอดตา บ่มีปลาวะ
ตัวใหญ่ หลอดตาเบิด เออ ตัวใหญ่บ่ซั่น ตัวใหญ่บ่อยู่
หลอดตา อันนี้ตัวน้อย
ๆ ผู้นั้นสิอยู่อัน โน่นอันนั้นน่ะ โน่นอันหัวตั้งเลย มันหมดตาเงี้ย ซุมนี้ก็คนกินหมดละ เอาไหม
นั่นนั่นนั่น ซ้ำนั่นน่ะ เอาโลดนั่น
นั่นเด้ พุ่นน่ะ
เนี่ย
มองหาไม่เห็นเลยนี่
เออ
โอ้ย ก็รุ่นนี้แหละ
รุ่นนี้ละ รุ่นนี้ละ
ตัวน้อยปล่อย
เออ อย่าไปปล่อย
มันติดมาเอาโลด
กูสิสไลด์ลงเนี่ย โอ้ย นี่แล้ว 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 เบิ่งดู พี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ น่ะ เบิ่งดู เออ พูดน่ะ นี่แล้ว ต้มปลานิลเนี่ยเฮา เออ ขมๆ
พอแล้วแรง
โอ้ย กันว่าบ่มี
มีตลอดตาว่าซั่น
นี่แล้ว นี่แล้ว โอ้ย โอ้ย แหนทุบนี่รอดตามันก็บ่
ตำนี่ล่ะเออ
แซ่บ เนี่ย ทุบมันต้มขม
นี่ มีต้มขมต้มนั่น
มันก็มีตัวนี้ดิ ผมไปว่านลงให้มันฝุ่นด้วยก่อน ห้าวอีก ผมเลยพวกอักกินทั้งไต ปลาทุกฉลาดเว้ย
กำลังปลาหลดเนาะ ปลาสลัด
น่ะ โอ้ย ปลางามเนาะ อ๋อ ว่าแต่บ่มีอะไร เดี๋ยวรถนะ คันกูหว่านให้มันกิน เนี่ย ซุมมันสิไปต้มมัน เนี่ย ต้มขม
ดูนะ ปลาสลิด ปลาสลิด
เอาไว้ว่าปลาสลิด
อีกบาทหนึ่งก็พอจุด
แน่ ว่าดู มา เนี่ย ต้ม ขี้มันขมซุมเนี่ย
ต้มแก้มเราเนี่ย
โอ้ย ว่ากินกับข้าวนี่เว้ย
วันกินกับข้าวกินได้
บ่ต้องต้มหลาย ต้มตัวเดียวก็กินบ่หมดเฮาน่ะ ตัวนี้ซดแต่น้ำมันนี่
ไม่ว่าได้เฮ็ดกินกับข้าว แก้มเรา
โอ้ย หาหอยจุดที่เมื่อกี้แก้มเราเนี่ย เนี่ยนะ เออ มันแหทุกนี่ เบิ่งโลกคือมัน
จนเนี่ย
แหนี่
ยังก็ เอามันต้อง เอา ยังก็กี้แก้มเราติ จนไหม้ ว่าได้กินซ้ำ
กี้แก้มเรา
หอยก็ได้
ปลานิลกันพุ่น
ปลานิลกำลัง 3 นิ้ว
โอ้ กำลังเทียบตัวทับ เอาอีก เอาอีก 2 บาท พอได้ มันได้แต่ปลานิลหลาย
ไปพี่น้องบัดนี้
ดูนี่บ่ ใส่ทิศกล้วยนะคุณอะ
<laughs> ถ่ายไว้อยู่ ลืมถ่ายว่าคันถืกลอตเตอรี่สิซื้อเครื่องลงสีนี่นะ ลืมถ่ายไว้ว่า บ่ได้มีหลักฐานเนี่ย เผลอๆ วันที่ 1 นี่ถืกสิว่าไหนบาทเนี่ย โว้ว มีหลักฐานอยู่นะ จะได้ว่านะ
ไปใช่ละ อัดพอตัวยังรู้ใช่ละเตี้ย ไปโน่ซื้อใบเลย
ได้อยู่
มันเข้าอยู่ดอก ปลาทุกหน่วยแหอัน บ่คนปลาอันตะเพียนนี่ แม่น เอาคนตะเพียนข้ามาเลย ตะเพียนนี่ ตัวน้อยก็ฆ่าดิ แหหาอยู่หากินคักเนาะ
หินในบัด
หินเยอะนิดเดียว
เลี้ยงกุ้งดี
เหยียบเขากิน
เหยียบเขาแล้วบ่
หินคือไม้
ปลาในสาคือย่านจะบ่ได้กิน ไปหาผักพุ่น นี่ไงล่ะ เพราะว่านั่น กูแล้วที่สุดแล้ว มีบ่ซุ่ม มีแล้ว
นี่แต่ว่าปลาดุกบ่เห็นนี่แหม ออกเบิดแล้วคือไดบุ
ปลาบ่มีลง คันน้ำเก่านี่ มีแต่ขึ้นมาหา อยู่สามีแต่ปลาคอ
ไปกูถือสูงมันนะขุนเนาะ
โอ้โห
นั่น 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 นั่น
บ่ออก มันบ่ถืก
ตัวใหญ่เด้นั่นน่ะ
ที่ได้เด้ มันบ่ถืก มันส้นคนข้างนอกอย่างเงี้ย
วันนี้มึงไปยืนเนอะเคิมเด้อ หัวข้างเด้อ เอาขึ้นมา โอ้ย หนาเบิ่งแนวหยัง บาดดู ยองยองไว้นะ
เป๋ๆ เลย บ่เสียตีนนี่นะ
ก้อยปลากับ
อัน เป็นจังได๋ อัน ได้กินบ่ อันนั้นว่าซั่น ได้กินบ่ อันส้มผักซุมื้อนี่ว่าซั่นว่า โอ้ย สำหรับตั้งแต่คันผู้เพิ่นอัน คั้นตีนเพิ่นเปียนี่เพิ่นบ่ได้คั้นจักเทื่อว่าซั่น
เดี๋ยวนี้เราต้มของผม
เออ แต่ว่าเพิ่นเจ็บตีน ตีนเพิ่นเปื่อย เพิ่นบ่ได้คั้นขายว่าซั่น
ผม
ซุมกินว่างวดก่อนจักเป็นจังได๋
อย่าฟ้าวกินเด้อ ฟ้าวกินเด้อ เรากินข้าวบ่ได้ นั่งหัวจมอยู่เดี๋ยวสิเอาอันผัด
ว่ากันเอาปลาพี่น้อง ว่ากันหาปลาไปกินสวย เออ สร้างเพิ่นสิได้กับข้าว ได้กับปลาอีหยังเฮาว่าซั่น หมู่ไว้มีแต่ปลาสาเท่าแล้วซั่นดอก
มันสิไปเฮ็ดบาด เออ ก้อย มดแดงใส่ เอากึ้ม
เอา หมู่ทางนี้สิมีตัวใหญ่บ่
ก้อยตัวเดียวกัน มันมีปลายังไปตกบ่
ไปยี่สุบแล้ว ซ้ำแหบักไอ้ว่านมื้อนั้นสามเที่ยพุ่นตัวนี้ ความกว้าง
โอ้ ใครมาง่อยหวานวะ
แม่นแล้ว บ่ทันโหลดโคตรช่วยไง
โอ้ย มันง่อยนี่หวานพอดีเลย
มันลอยขึ้น ก้นเบา
เนี่ย ส้มมันสิ
ปลาตะเพียน ปลานิล
ปลานิลคั่วออกดี
บ่คั่ว ต้มเลย
ต้มเลย
ก็เกล็ดมันวะ เกล็ดมันทอด กรอบๆ หยำกรอบๆๆ อยู่
อยู่หั่น อยู่หม่องชื่อต้นคูนน่ะ มันสิเป็นฮ่องอยู่ทางข้างดอก เพราะว่าเขาเจ้าอันมือขวด ตรงนี้มันสิเป็นดินเริ่มๆ
โอ้ บ่เอาหอยออกเลยเนาะ หอยไปขี้แก้มดอก
<laughs> ไหม้เบิดแล้วก็จะได้กิน หาแนวอยู่แนวกินสวยพี่น้อง ปลาอยู่สานี่แหละ พี่น้องถามมาหลายว่าตัวใหญ่ไป นี่ละ ซื้อต้นคูนนี่ละ ครับ
นี่เลยเนาะ
ครับ
โอ้โห พูดล่ะ
<laughs> เอา <laughs> จังสิละมันได้ปลานั่นน่ะ <laughs> จังสิละ จังสิละมันได้ปลานั่น
พอ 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 โอ้ แต่อยู่แล้วมันก็คักอยู่เลยเนาะ
แต่หินนี่เลย
ปลาเต้น
ไอ้ใช้การก้อยปลาเนี่ย ใส่พริกอะไร
<laughs>
ไอ้ โอ้ย ก็ของมันได้อยู่ ของเขางมเขาได้อยู่นี่เนาะ
ปลาใหญ่หลุดออก มุดตีนแห ขนาดผูกเผ้าไว้เด้นี่ เก่งอยู่เด้
ตึกแหกะกึม คั่วปลากะกึม ก้อยปลากะกึม
กินมันไผบัดนี้
กินมัน
โอ้ หินมาข้างหินนี่
โอ้ย พ้นออกไหมเนาะ คันกูจักว่าหิน กูได้ลงตึกนึง คันเราจักหิน กูสินั่นอยู่ เมียโตบ่ได้หั่น ถ้าเมียเอาขึ้นพุ้นแล้วเด้อ เอาละ
นี่ตัวนึงก็ได้หอย
ตัวเฮาอันเฮ็ดมันแล้วดอกมื้อเนี่ย
ก็มันบ่พอก็เอาอีก
ขามันก็จังซี่ล่ะ
จังซี่ล่ะ ถ้ามันถืกตัวใหญ่
ไหก็ยังเอายากอยู่
<laughs> คันบัดหาพอ บัดหาถืกตัวใหญ่ก็สิพอได้ว่าลาบปลาใหญ่เด้ อันนี้ตัวน้อยๆ มันสิว่า โอ้ย มันแหงะ
บักไม้เอาปลาดุกมาย่างอยู่เนี่ย กับบักกิมอะ ขนาดเอาเทออกแล้วได้นั่นพร้อม มุนหมดซ้ำ
คือหยังคือมุน
มุนตัวมีดแทงปลาเนี่ยซ้ำเนาะ ปลาดุก
กาปลาเลย
กาปลาเลยซ้ำหมด ไม้เดี๋ยวตัวกิน มุนหมดหั่นน่ะ
พี่น้อง ปลาบ่อนอยู่สิบาทนี่ มาลองเบิ่งอีกบาด ตัวใหญ่บ่ทันได้ ตัวใหญ่มันโดดเบิ่งหนึ่งหั่น แหของหินอยู่ทางใต้มันก็เลย มันเลยออกได้ เอา
บัดนั้นเนี่ยกูอยู่ ตั้งหลักดีกัน กูย่านกูหลุด มันอยู่รอฟังเนี่ย
ตำบ่ ตึกตึกตึกตักตำบ่
บ่มีผู้สิลงหันจักบาทแกนขึ้นนะ แกนขึ้นไหน
สิมีปลาบ่พี่น้อง
ปูดีดบ่มาง่ายดอก
บ่ายแก่ๆ <laughs> ช่วงรออิฐรอปูนพี่น้อง หาปลากินสวยว่าซั่น เอาตัวใหญ่ให้มันได้เด้อ
ได้แน่นอน โอ้ย เสียงไปสิบ่ได้เนาะ
คุณน่ะ โอ้ เนี่ย รุ่นนี้จังพอต้มพอแกงบัดนี้
จังได๋
เออ
บ่เชื่ออย่าลบหลู่
หอยคือหลาย
มาแล้วพี่น้องบัดนี้
เบิ่งดู ไปว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่ว่า หว่านแห เอาไป
เกือบเป็นลงน้ำน้ำติ
น้องตัว
ดูน่ะ เห็นบ่ ได้กุ้งนำตัวหนึ่ง โอ้ย กุ้งเอาลงหลายอยู่เด้
พู้น โอ้ย พู้นกุ้ง
พู้นน่ะ ที่อันนั้นล่ะ ที่อันเอามาปล่อย อันที่เพิ่นว่าอัน เอาไปปล่อยอันนั้นน่ะ ปล่อยน้องเดินน่ะ
มันเนี่ย มันดีอยู่นี่ มันมีก้อนหินน่ะ
ครับ นี่แหละพี่น้อง แนวแล้วสวย ต้มปลา ก้อยปลา
อันนี้
แต่ว่าก้อยสุก ก้อยสุก
คือกุ้งก้ามกราม
เออน่ะพี่น้อง มึงกุ้งด้วย
โลละขีดขีด <laughs> นี่แล้วเอาขึ้นมาเป็น ครับ เป็นกล้ามบางทีเนี่ย โอ้ย แก้มเราเนาะ
กินกับข้าวจักเทื่อ
จะแก้มแต่เราดิ
เฮ็ดหยังขึ้นแต่แก้มเราเลย
คันมันมีสั่นเนี่ย มีขอน
เดี๋ยวมื้อหน้า
มันบ่มีแนวส้น เดี๋ยว
มื้อหน้าเข้าตัวใหญ่
บ่ เนี่ยไอ้ที่มันอยู่ขอน
เออ
นี่แหละ แต่ว่ามี
โอ้
กุ้งน่ะ
เออ
แม่นแล้วเห็นทุกตึกป่าบ่เนาะ มาก็ว่าบ่มีปลาล่ะ
แม่ว่าไงเอากุ้งลงบ่แม่นน้อยๆเด้
กุ้งมันอยู่ มีอยู่ คันงมกุ้งนี่มันอยู่นำอันนั้น
เนี่ย ขอนมันต้นตาลแล้วพอ
เออ มันอยู่ต้นนี้เหมือนก้อนหิน เอา คือว่าเขาหน่อย เห็นบ่ ออกแน่ก้อนหินมันหนัก
หลังจากได้ปลาขึ้นมาแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็สิแม่นเอามาคั่ว แล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกัน เอา พี่น้องจ๋า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เฮาจั่งมาพบพ้อกันคลิปต่อไป อย่าถิ่มอย่าปะอย่าละอย่าไล่ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันพี่น้อง หลังจากพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์พร้อม อย่าข้ามโฆษณา ให้กำลังแรงใจกับแม่ยายจื้น อ่ะ หลังจากคั่วปลากินข้าวเรียบร้อย จั่งดำเนินงานต่อ รอช่างเพิ่น รออันทางร้านเพิ่นเอาอุปกรณ์มาส่ง จั่งสิได้เริ่มกันอีก อ่ะ พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาชม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ จั่งพบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า